แบบนี้
ของแฟนค่ะทุกคน
เจอมาครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ
เดี๋ยวน้ำเอาให้ดู
โดยเฉพาะการเดินทางด้วยตัวเองใช่ไหมฮะแล้วยิ่งบางคนชอบเดินทางคนเดียวเนี่ย
นี่นะคะ นี่ นะคะทำพรมเช็ดเท้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำมาไลฟ์สดนะคะก็
โอ้ผมว่ายิ่งจะเจอประสบการณ์ความไม่แน่นอนเนี่ย แล้วก็พึ่งพาตัวเอง
ไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน
มากมากๆเลยนะฮะคราวนี้อันที่สองนะฮะคือเรื่องของการเป็น perfectionist นะฮะ
นะ ไม่ได้คิดว่าเวลาเท่าไหร่เพราะว่า เป็นโรคซึมเศร้าแล้วแหละทุกคน <laughs> นะคะก็เลยหาเพื่อนนะใครที่
คือ คุณ เอ่อเป็นพวกแบบที่ความ perfect มากๆนะฮะในขณะที่บางคนหาแรงจูงใจจากความท้าทายใช่ไหมครับ
เล่น YouTube นะคะก็มาเป็นเพื่อนกันหน่อยเนาะ
เอ่อแล้วก็
ทั้งที่แบบน้ำอ่ะก็ทั้งทั้งแบบว่าทำ
จากรางวัลที่ได้รับ แค่ความเพลิดเพลินนะฮะ
ทำเอ่อ
จากการลงมือทำหมายความว่า
ทำไปด้วยนะคะทำ
แค่เจออะไรที่มันสนุกเนี่ย
ภาพพรมเช็ดเท้าไปด้วยเนาะฟังเกี่ยวกับพัฒนา
มันก็ได้รับรางวัลแล้วอะแต่คนที่เป็น perfectionist เนี่ยแรงจูงใจ
ความคิด นิดนึงนะคะ
ของเราในการที่จะทำอะไรให้ได้ดีเนี่ย
นี่นะคะ ก็ทำประมาณนี้ค่ะทุกคนตอนแรกนะคะทำง่ายมากนะคะ
คือ ความล้มเหลว นะฮะเพราะว่า perfectionist เนี่ย
ก็คือเอาเอาเนี้ยมามาเป็นวงกลมใช่ไหมคะทุกคน
สิ่งที่มันตะโกนอยู่ในใจตลอดเวลา อย่าทำพังนะ
มา มาหมุนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ
ห้ามผิดเลยนะเว้ย
ทุกคน แล้วก็ม้วน
นี่คือสิ่งที่เราเนี่ย
ม้วนแบบเนี้ย
บอกตัวเองในใจนะฮะ
นะคะ
ข้อดีคือคุณจะเป็นคนทำงานที่เพื่อน
ม้วนขึ้นมาแบบเนี้ย เอาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็
ผมเนี่ยโหถ้าได้ทำงานกับ perfectionist นี่คือ
พันไปเรื่อยๆพันไปเรื่อยๆค่ะ
โคตรชอบเลยนะฮะ
แล้วก็เพิ่มเพิ่มทีละสอง
เพราะว่าเขาจะอุดรูรั่วเนี่ยของผมเนี่ย
เพิ่มทีละ
ได้เยอะมากเลย
พอเวลาที่เราเรา
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเป็น perfectionist มากจนเกินไปนะฮะตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรช้ามาก
ขยายกว้างมากขึ้นใช่ไหมคะความ เขาเรียกว่าอะไรอะความ ความกว้างมันต้องเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม
ขยับอะไรเนี่ย
ทุกคนก็ต้องเอาเพิ่ม
ไม่ค่อยกล้านะครับแล้วก็มีจินตนาการที่อาจจะน้อยเกินไปและบางทีก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพราะว่า
เอาอันเนี้ยค่ะเพิ่มสองอันนะคะ สองอันเพิ่มไปเรื่อยๆเรา
เร่งเกินไปนั่นเองนะฮะ
พอหูมันนะคะที่เราทำนะ
เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือ
เนี่ย เราก็เอา
การประเมินภัยเนี่ย
หูมัน
คุกคามเนี่ยเกินเหตุนะฮะแล้วก็ประเมินความสามารถตัวเองเนี่ยต่ำเกินไปผมว่าอันนี้สอดคล้องนะฮะคือ
แล้วก็ เสียบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเสียบขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็เพิ่มไปทีละสองอันทุกคน
ถ้าเราเนี่ย ไม่มั่นใจ
นะคะ
ในความไม่แน่นอนก็แปลว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าถ้ามันผิดแผนขึ้นมา
เพิ่มไปทีละสองอันนะคะ นี่ นี่ เห็นไหมคะมันก็จะเป็น
ความสามารถของเรามันรับมือไม่ได้
อย่างนี้นะคะเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะแล้วทีนี้
นี่ จริงๆไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมเป็นถูกนะฮะแต่ผมแค่รู้สึกว่าระหว่างที่อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย
เราก็ต้องดูด้วยนะว่า
นึกถึงตัวเองในหลายๆ
เนี่ยค่ะพอเราเรามีรูแล้วเนาะ
ด้านเลยนะฮะ เพราะว่า
เราก็เอาใส่ แล้วก็เพิ่มไปอย่างนี้นะคะทุกคน
ชิงเนี่ยจะด่า เรื่อยๆว่าผมเป็นมนุษย์ประเภทที่
มีเวลาว่างก็ทำ
มองโลกในแง่ดีเกินไปอ่ะคือ
เนี่ยอยากจะสอนวิชาด้วยนะคะทุกคน
เฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วถ้ามันไม่มีที่พักอ่ะ
นี่ทำ ทำง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
เดี๋ยวมันก็ หาทางไปได้เอง
นะ
อะไรเงี้ย
แล้วทีเนี้ยพอมันหมดทำไงนะคะ
มักจะเป็นคนแบบนั้นนะครับถ้ามันไปตรงนี้แล้วมันไม่มีที่จอดรถก็เดี๋ยวไปว่ากันอะไรเงี้ยนะฮะ
มัน นี่มันหมดเราก็เอาอย่างนี้เลยค่ะ
เอ่อนั่นแปลว่าจริงๆมันก็เป็นความ
เอาด้านยาวกับด้านยาวเนาะ
ที่ประเมินความสามารถตัวเองเนี่ย
ติดกันอย่างนี้นะคะทุกคน
สำหรับบางคนนะฮะสำหรับผมแล้วกันอาจจะสูงเกินไปก็ได้นะครับว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นตามแผนเนี่ย
นี่ เราก็ตัดอย่างนี้เนาะ
ได้นะฮะซึ่งก็เหมือนกัน
อย่าตัดเยอะมากค่ะทุกคน
กับความไม่ perfect นะฮะหมายความว่าเฮ้ยถ้ามันจะ
นี่แล้วก็เอา สอดกลับด้านกันนะคะ
เบี้ยวไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร
นี่
เดี๋ยวเราก็เชื่อว่าไม่เราก็ใคร
เอาให้มันเข้ารู
ในทีมงานเราเนี่ยนะฮะมันก็จะต้องช่วยกันแก้ให้มันผ่านพ้นไปได้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลิงก์กันนะครับว่า
อือฮึ อือ นี่ค่ะ
เราประเมินภัยคุกคามสูงเกินไปหรือเปล่าแล้วเราประเมินความสามารถตัวเอง
มันก็จะมัดกันเนาะ นี่
ต่ำจังเลยแบบเราอาจจะเก่งกว่าที่เรามองไว้ก็ได้นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้น้ำพามาทำพรมเช็ดเท้านะคะ
ซึ่ง
นี่แล้วก็เอาใส่
เขาบอกว่าคนที่เป็น perfectionist เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกหนึ่งในใจนะฮะนั่นคือ
ลงไปข้างในเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปข้างใน แล้วก็เอามาลอดตรงนี้มัดไปเรื่อยๆค่ะ
ฉันยังทำให้เขาเนี่ยไม่ประทับใจมากพอหรือเปล่า
แล้วทุกครั้งที่แบบใส่ลงไปข้างในใช่ไหมคะทุกๆมัดใช่ไหมคะเราก็
นะฮะแล้วก็ เอ่อไอ้เจ้าสถานะทางสังคมของฉันเนี่ยมันเพราะเพลี่ยงพล้ำเมื่อฉันทำในสิ่งนั้นเนี่ยได้ไม่ดี
เพิ่มทีละสองอันทุกคนแล้วมันก็จะกว้างขึ้นนะคะ
นะครับ
พอดีว่ามันเป็นเสื้อ
ฉะนั้นคนที่เป็น perfectionist จึงพยายามที่จะ
เสื้อกันหนาวของแฟนนะคะเสื้อพูโลเวอร์เนาะ
ดำรงตนเนี่ยออกมาให้เป็นภาพที่ดีที่สุดเนี่ย
ผ้ามันหนาแล้วแบบน้ำเสียดายมัน
เสมอ นะครับ แต่สิ่งนี้สร้างความวิตกกังวลครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะดีที่สุดเนี่ยทุกวัน
จะทิ้งก็ยังไงอยู่ทิ้งก็ทิ้งใส่ถังขยะเนาะลดโลกร้อนน้ำก็เลยมาทำ
แล้วก็ดีที่สุดในทุกเหตุการณ์
เนี่ยค่ะ นี่
เพราะมันจะมีคนที่ดีกว่าเราเสมอใช่ไหมฮะ
เห็นไหม เนี่ยก็เอาใส่สอดใส่ในรูแล้วก็
ฉะนั้นคนที่เป็น perfectionist ก็จะเป็นคนที่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา
เอาเข้าในรูที่เราสอดใส่เนี่ยค่ะ แล้วก็มัดขึ้นมา
แล้วก็มักจะชอบเปรียบเทียบตัวเองเนี่ยกับคนอื่นด้วยนะฮะ
นะคะ อืม
โดยมากจะมีความรู้สึกว่ากลัวล้มเหลวกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราเนี่ยเป็นตัวปลอมนะฮะเรายังไม่เก่งพอ
นี่ ก็ทำไปด้วยแล้วก็ฟัง <laughs> ฟังแบบพัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะ
แล้วก็ เราอาจจะทำงานหนักมากนะฮะทุ่มเทมากๆเลยเพราะเรารู้สึกไม่มั่นคง
นี่ วันนี้ยัง วันนี้ไม่มีลูกค้าค่ะพรุ่งนี้ถึงจะมีลูกค้า
เพราะว่าเราอยากจะพิสูจน์เนี่ย
แล้วก็วันศุกร์ถึงจะมีลูกค้ามา Termin อีกทีหนึ่งนะคะ
ให้มัน ไม่มีอะไรพลาด นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าตรงข้ามกับ perfectionist นะฮะก็คือ
ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะนี่นะคะ มันก็จะได้เป็นพรมเช็ดเท้าทุกคน
เอ่อเราต้องยอมให้ชีวิตเนี่ยเสี่ยงบ้างเสมอด้วยการให้ตัวเองทางความ
เอาไว้หน้าบ้านก็ได้นะคะหน้าบ้านตรง
นะครับ แล้วก็
ตรงที่แบบเวลาเราจะเข้าบ้านน่ะ
เตรียมตัวรับมือหากบางสิ่งเนี่ย
ที่ที่เยอรมันทุกคนก็รู้เนาะว่าแบบบางทีหิมะตกหรือว่าแบบ
ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ถ้าเราไม่ยอมให้ตัวเองผิดพลาดหรือล้มเหลวบ้างเนี่ยก็ไม่มีทางได้ลองเสี่ยงนะครับ
มันสกปรกอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันเนี่ย
การที่โยนความสมบูรณ์แบบเนี่ยมักจะออกมาเนี่ยเป็นอาการที่หนึ่งก็คือว่า
เห็นไหมคะเอาเอาตรงกันอย่างนี้เนาะ แล้วก็ รูนิดนึง
เอ่อเราเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะ
ไม่ต้องรูเยอะนะคะเดี๋ยวรูเยอะแล้วขาดเนาะ
ร่วมทีมไหนนะฮะเราจะมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องเก่งที่สุดในทีมนั้นนะ
แล้วก็ม้วนกลับด้านนะคะม้วนกลับด้านมาตรงนี้
ถ้าฉันไปแล้วเป็นรองบอทเนี่ย
นี่ นะคะ
ฉันไม่ค่อยอยากทำ
ม้วนกลับด้านมา
เอ่อเราอาจจะเป็นคน
เราอาจจะทำเป็นแบบว่า
ผัดวันประกัน คือถ้ามันยังไม่เป๊ะ
เราอาจจะทำเป็นส
ก็จะไม่ส่งี
แบบต่างกันก็ได้นะคะทุกคนเออใครที่มาดูย้อนหลังเนาะ
นะฮะไม่ไม่ทำให้มันสำเร็จขึ้นมานะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับอาการซึมเศร้าด้วยนะฮะอันที่สามครับก็คือความรับผิดชอบจนจนล้น
ทำเป็นแบบสีที่มันต่างกัน เออเดี๋ยวเพื่อนมา